ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับยานยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดทั้ง สอง ล้อและ สี่ ล้อ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับตำนานที่กลับมาอีกครั้ง นี่คือ Yamaha VMAX หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร V สี่ ปี สองพันยี่สิบหก มอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้เป็นแค่พาหนะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังความดุดันและความมุ่งมั่นของ Yamaha ในการสร้างสิ่งที่แตกต่างอย่างแท้จริง Yamaha VMAX เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความแรงมาตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในยุค แปดสิบ และในปี สองพันยี่สิบหก มันยังคงรักษาความเป็นตำนานนั้นไว้ได้อย่างสมบูรณ์ พร้อมการปรับปรุงใหม่ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะเครื่องยนต์หรือรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและน่าเกรงขาม มันไม่ใช่รถสำหรับคนขี้อายแน่นอน หัวใจของ VMAX รุ่นใหม่นี้คือเครื่องยนต์ V สี่ ขนาด หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตรที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ ซึ่งยังคงเป็นเครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยน้ำและหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ แต่ได้รับการปรับแต่งให้ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวลขึ้น การเร่งความเร็วก็ยังคงดุดันและน่าทึ่งเช่นเคย ด้วยพละกำลังเกือบ สองร้อย แรงม้าและแรงบิดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร มอเตอร์ไซค์คันนี้เปรียบเสมือนสัตว์ร้ายที่พร้อมจะพุ่งออกไปทุกเมื่อที่คุณบิดคันเร่ง เสียงเครื่องยนต์นั้นลึกหนักแน่นและดุดันแบบที่ไม่มีใครเหมือนเป็นเสียงที่บ่งบอกถึงความเป็น VMAX ได้อย่างชัดเจน แต่ VMAX ไม่ได้มีดีแค่เรื่องความเร็วในทางตรงเท่านั้น สำหรับปี สองพันยี่สิบหก Yamaha ได้ปรับปรุงโครงสร้างแชสซีใหม่ให้มีความแข็งแรงและควบคุมได้ดีขึ้น ทำให้การเข้าโค้งและการควบคุมทำได้ง่ายขึ้น แม้ว่าจะมีน้ำหนักตัวมากแต่ก็ไม่รู้สึกเทอะทะเมื่ออยู่บนถนน ช่วงล่างใช้โช้คหน้าแบบหัวกลับขนาด ห้าสิบสอง มิลลิเมตร ปรับได้เต็มระบบและโช้คหลังเดี่ยวที่สามารถปรับความหน่วงการยุบตัวและการคืนตัวได้ เพื่อรองรับทั้งการขี่ในเมืองและการขับขี่แบบแรงๆในความเร็วสูง ระบบเบรกเป็นของ Brembo ด้านหน้ามีจานเบรกคู่ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ หก ลูกสูบแบบเรเดียนและจานหลังขนาด สองร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร มาพร้อมระบบ เอ บี เอส ที่ให้ความมั่นใจในการเบรกแม้ในความเร็วสูง ไม่มีอาการหน้าทิ่มหรือสะบัด ยางหลังขนาดใหญ่ถึง สองร้อย มิลลิเมตร ช่วยให้ยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยมและยังเสริมภาพลักษณ์ที่ทรงพลังอีกด้วย ทุกมุมของ VMAX ถูกออกแบบให้ดูดุดันตั้งแต่ถังน้ำมันไปจนถึงท่อไอเสียคู่สั้นที่มีเสียงคำรามอันเป็นเอกลักษณ์ สำหรับปี สองพันยี่สิบหก ยังมีการอัปเกรดเทคโนโลยีเพิ่มเติม หน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที ดิจิทัลใหม่สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้มีการเชื่อมต่อบลูทูธพร้อมแสดงข้อมูล จี พี เอส และโหมดการขับขี่ต่างๆให้เลือกเช่น Sport Standard และ Rain ระบบ Traction Control ถูกปรับแต่งให้แม่นยำยิ่งขึ้น และมีระบบ Launch Control สำหรับคนที่อยากสัมผัสการออกตัวแบบเต็มพิกัด เทคโนโลยีเหล่านี้ไม่ได้มาเพื่อลดความเร้าใจของรถ แต่เพื่อเสริมความมั่นใจและเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ให้สนุกมากขึ้น ในด้านท่านั่ง Yamaha ยังคงรักษาความรู้สึกของ cruiser เอาไว้แต่มีการปรับเบาะให้สบายขึ้นเมื่อขี่ทางไกล ท่านั่งยังคงทรงพลังแฮนด์บังคับกว้าง และต่ำทำให้ควบคุมรถได้ง่ายไม่ว่าจะขี่ชิลๆหรือเร่งเต็มที่ ถังน้ำมันมีความจุประมาณ สิบห้า ลิตร และอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับรูปแบบการขับขี่ถือว่าเพียงพอสำหรับการเดินทางระยะกลางหรือขี่เล่นในเมือง ดีไซน์ของรถยังคงความเป็น VMAX แบบเต็มตัวรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้รับการปรับเส้นสายให้เฉียบคมขึ้น พร้อมไฟเลดรอบคันและองค์ประกอบสีดำด้านที่เพิ่มความดุดันเข้าไปอีกขั้น นี่คือรถที่แม้จะจอดอยู่เฉยๆ ก็ดูน่าเกรงขามแล้ว สำหรับคนที่ชื่นชอบการแต่งรถ Yamaha มีอุปกรณ์เสริมให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นท่อแต่งชิ้นส่วนตกแต่งหรือแม้แต่ชุดแต่งเต็มรูปแบบคุณสามารถปรับแต่ง VMAX ให้ตรงกับสไตล์ของตัวเองได้อย่างง่ายดาย และเมื่อคุณสตาร์ทรถเสียงคำรามของเครื่อง V สี่ จะทำให้คุณขนลุกมันไม่ใช่แค่เครื่องยนต์แต่มันมีชีวิตทุกจังหวะขององค์การบิดคันเร่งทุกเกียร์ที่เปลี่ยนคุณจะรู้สึกได้ถึงพลังงานที่อยู่ภายใต้ตัวคุณ สำหรับคนที่หลงใหลในมอเตอร์ไซค์สาย muscle ที่มีทั้งความแรงและเทคโนโลยี VMAX คือคำตอบที่ใช่มันไม่พยายามเป็น sport bike แอลมันก็ไม่ใช่ touring bike แต่มันคือ VMAX รถที่ไม่เคยเปลี่ยนตัวเองเพื่อตามกระแส แต่มันคือไอคอนที่กล้าจะเป็นตัวของตัวเอง ราคาของ Yamaha VMAX ปี สองพันยี่สิบหก จะแตกต่างกันไปตามแต่ละประเทศ แต่ในตลาดสหรัฐอเมริกาจะอยู่ราวๆ สองหมื่น ถึง สองหมื่นสองพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดแสน บาทขึ้นไปในไทยขึ้นอยู่กับออปชันและอุปกรณ์เสริมต่างๆ แต่สิ่งที่คุณได้คือมอเตอร์ไซค์ระดับตำนานที่ไม่มีใครเหมือน มันอาจจะไม่ใช่รถที่เหมาะกับทุกคน เพราะมันหนักมันแรงแอร์มันดังแต่สำหรับคนที่เข้าใจมันรักในพลังที่มันให้และต้องการความรู้สึกที่แท้จริงขององค์การขับขี่ VMAX คือคำตอบที่คุณกำลังมองหา ขอบคุณที่ติดตาม WA Auto Review อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวรถที่ทรงพลังและน่าตื่นเต้นอีกมากมาย ขี่ปลอดภัยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า